สวัสดีครับ DZ The Gunner Channel ของคนรักไอ้ปืนใหญ่ ยินดีต้อนรับแฟนบอลทุกท่านและทุกทีมนะ ก็ก่อนอื่นจะไปเข้าถึงเนื้อหาสาระก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่กดติดตามกด Subscribe กันไว้นะครับผมขอบคุณอย่างสูงแล้วก็สำหรับท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมแล้วถูกอกถูกใจ ชอบใจในเนื้อหาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะอาร์เซนอลไป1-0 จากลูกยิงฟรีคิกสุดสวยของโดมินิกโซบอสไล ยิงสวยจริงๆลูกนี้ คือก่อนแข่งเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าอาร์เซนอลเนี่ย ดูจากทรงดูจากตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยที่ผ่านๆมาผมว่าโอ้ย น่าจะเอาอยู่ ใช้คำว่าน่าจะเอาอยู่นะน่าจะมีแต้ม มั่นใจถึงขนาดที่ว่า ได้สัก2ประตูวะแล้วลิเวอร์พูลก็ค่อนข้างจะ ผ่านมาเกมรับค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่นัดเนี่ยต้องชื่นชมลิเวอร์พูลเลยที่ เขาสามารถกลับมาได้ไวอาร์เนอ สล็อตเนี่ย คือ character ของผู้จัดการที่สมควรจะเป็นแชมป์แล้วกันใช้คำนี้นี่คือ character ของผู้จัดการที่สร้างทีมให้มี character ที่สมควรจะเป็นแชมป์ เพราะอะไร คือ2นัดที่ผ่านมาเขาก็รู้แล้วเขามีจุดอ่อน อะไรเขาก็ปรับปรุงตรงนั้นไป เล่นให้รัดกุมขึ้นแน่นขึ้น ผมว่าแบ็คทั้งสองข้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซบอสไลน์ที่เป็นแบ็คจำเป็นแล้วก็เคอร์เคสที่เพิ่งย้ายมาใหม่เนี่ยโดนทำการบ้านเยอะ เพราะเล่นได้โอเคมากด้วยภาพรวมของเกมเนี่ยคือเกมมันค่อนข้างสูสีกันใช้คำนี้ว่าเกมเนี่ยมันค่อนข้างสูสีกันแต่จังหวะชี้เป็นชี้ตายหรือการตัดสินใจปรับแท็กติกหรือการตัดสินใจเปลี่ยนผู้เล่นอะไรก็แล้วแต่ ลิเวอร์พูลคืออยู่ใน mindset ที่ว่า ฉันต้องชนะ ส่วนหนึ่งเล่นในบ้านในแอนฟิลด์ มันควรเป็น character อย่างนี้อยู่แล้วแต่อีกส่วนหนึ่งมันคือสิ่งที่ ผู้เล่นทุกคนสตาฟ ผู้จัดการทีมคิดตรงกันเหมือนกันหมดว่า มันต้อง เป็นผลการแข่งขันเดียวเท่านั้นคือต้องชนะ นั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลทำและแสดงให้เห็นแล้วว่านี่คือทีมที่สมควรเป็นแชมป์ อ่ะ โอเคอันนี้คือเริ่มคลิปมาคือชื่นชมฝั่งลิเวอร์พูลก่อนเลย คือสิ่งที่ได้ดูได้เห็นนะผมว่านี่แหละคือ character แชมป์ ที่ลิเวอร์พูลมีตัดกลับมาฝั่งอาร์เซนอลบ้าง ก่อนเกมผมค่อนข้างมั่นใจ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง แต่พอเห็น 11 ผู้เล่นตัวจริงที่อาร์เตต้าส่งลงมาเนี่ย ก็เริ่มตังหงิดตังหงิด 11 ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยโอเคหลัง ทิมเบอร์ ซาลิบา กาเบียน คาราฟิโอลี่ คู่กลาง ซูเวมดี้ ดิแคนไลท์ มิเกลเมริโนขีดเส้นใต้ มิเกลเมริโนไว้ก่อนนะ นี่คือเอสที่1 มาดูเอเก้ ฝั่งขวาแทนบูกาโยซาก้าที่บาดเจ็บ เยลเคเลสหน้าเป้า และมาตินเนลลี่ ดอกจันไว้ มาตินเนลลี่ อีกหนึ่งคนอยู่ฝั่งซ้าย โอเค ถามว่าทำไมผมเห็น 11 ผู้เล่นตัวจริงแล้วรู้สึกตังหงิดตังหงิด พอเห็นเมริโน่มายืน ในแผงมิดฟิลด์ คือโอเคแหละภาพโอเดกาเนี่ยอยู่ในชื่อสำรอง เอเซ่ย้ายมาใหม่อยู่ในชื่อสำรอง เข้าใจได้ว่าโอเดกาเนี่ยโอเคเจ็บอาจจะยังไม่ฟิตเต็มร้อย เอเซ่เพิ่งย้ายมาใหม่นั่งสำรองเข้าใจได้ แต่การที่มีเอาเมริโน่มาเล่น ในตรงเนี้ยเมริโน่ซูบิเมนดี้ ดีแคนไลท์สามคนเนี่ย คือมิดฟิลด์ที่เป็นสไตล์คล้ายๆกัน มิดฟิลด์ตัวกลาง box to box มิดฟิลด์ตัว ตัดเกม มิดฟิลด์ตัวรับ แล้วก็สไตล์เก็บกวาด วางบอลยาวๆ อ่ะเมริโน่ลงมาสามคนที่สไตล์คล้ายๆกัน แต่เมริโน่เนี่ยลงมาเนี่ยดูแล้วก็คือ เล่นและขึ้นไปช่วยแดนหน้า pressing ถามว่าเขาทำได้มีไหมทำได้ดีไหมทำได้ดีระดับหนึ่งอาร์เตต้าเลือกใช้ แบบเนี้ยมันเดาได้ว่า เขาไม่ได้ต้องการมาชนะ เขาต้องการผลการแข่งขันที่ดีเฉยๆ ครึ่งแรกพอทำใจได้ว่าอาร์เตต้าอาจจะไม่อยากเสีย เน้นชัวร์ไว้ก่อนไม่อยากเสียเร็ว ก็เลยอัดมิดฟิลด์มาสไตล์นี้ทั้ง3ตัว ดูวิธีการเล่น ถ่ายบอลไปมา ไม่ได้รีบผีผาม ไม่มีวางบอลยาว ไม่ค่อยมีบอลทะลุช่อง ไม่มีการจ่ายแบบ เสี่ยงเข้าพื้นที่สุดท้าย ไม่ออกข้าง หมายถึงไม่ออกข้างให้ปีก เลี้ยงกินตัวหรือพยายามเจาะพื้นที่ทางด้านข้างนะ ยิ่งฝั่งขวาเนี่ย โซวัตไดไม่ใช่แบ็คอาชีพ แต่อาร์เตต้าก็ไม่เลือกให้เจาะตรงนั้น แล้วฝั่งนั้นมันเป็นมาร์ติเนลลี่ ลงก็เหมือนไม่ลงอย่างเงี้ย มาดูเอเก้วันนี้เล่นทำได้ดีเลย ในหลายๆจังหวะทำให้เคอร์เคนเนี่ยค่อนข้างจะทำงานหนัก แล้วก็ดวลกัน ผมว่าวันนี้ผมให้มาดูเอเก้เลยในแนวรุกเนี่ย ที่เล่นได้ดี และทำได้ดีมากกดดันลิเวอร์พูลได้ แต่อย่างที่บอก อาร์เตต้าจัด แบบนี้มาและเล่นแบบเนี้ย เน้นเอาชัวร์เน้นเอาแบบ ยิ่งต้นเกมเนี่ยซาลิบาเจ็บไปเนี่ยพูดถึงจังหวะนี้ ต้นเกมซาลิบาเจ็บไปเป็นมอสเคล่าลงมามอสเคล่าเล่นดีนะผมว่าเล่นดีเลย ทดแทน ซาลิบาได้อาจจะไม่ 100% แต่ผมมองว่าคือทำได้ดีเลย สำหรับมอสเคล่าลงมาแทนซาลิบา เพราะ หลังมันเป็นแบบเนี้ย ยิ่งอาร์เตต้ายิ่งเอาชัวร์หนักกว่าเดิมอีก ถ่ายบอลคือครึ่งแรกเนี่ยค่อนข้างอึดอัดมาก ถ่ายบอลไปมาโอเคแหละ เราเก็บพื้นที่ เราสามารถครองพื้นที่ได้ เราสามารถ ตัดเอคิติเก้ออกจากเกมได้ โมฮัมเหม็ดซาร่าเล่นยากขึ้น เวียตนี่ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน แต่ อาร์เซนอลทั้งทีมทำได้อย่างเดียว คืออาร์เซนอลทั้งทีมทำได้อย่างเดียวคือการเนี่ยแค่ต้องการครองพื้นที่ไม่ได้เจาะเข้าพื้นที่สุดท้ายเท่าที่ควร เตะมุมหากินก็ไม่ได้ เขาทำการบ้านมาดีกว่า จะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยทำการบ้านในลูกเตะมุมค่อนข้างทำได้ดี แต่อาร์เซนอลเนี่ยพอไม่มี ซาก้าไม่มีโอเดการ์ดในสนาม พร้อมกัน ลูกเตะมุมทางฝั่งขวาเนี่ยดูไม่อันตรายเลย ยิ่งลิเวอร์พูลเน้นอีกต่างหากในการป้องกันยิ่งทำให้เห็นได้ว่ามัน ใช้การไม่ได้ นี่คือโจทย์ที่ต้องไปแก้ไข ดีแคนไลท์เนี่ย ถ้าเตะมุมทางฝั่งซ้ายเนี่ยดีแคนไลท์เป็นคนรับหน้าที่ ซึ่ง ผมมองว่าดีแคนไลท์เนี่ยถ้าอยู่ฝั่งนั้นอ่ะการเปิดแล้วโค้งเข้าหาประตูอ่ะมันอันตรายกว่าการเปิดแล้วโค้งหนีมือหนีปากประตูออกมา ซึ่งพอมันไม่เหลือตัวเปิด มันมีแค่ดีแคนไลท์คนเดียว รับเหมาสองข้าง อีกข้างหนึ่งก็อย่างที่บอก เขาทำการบ้านมาดีสองฝืนธรรมชาติ <laughs> มัน ฝืนธรรมชาติไปหน่อย ก็เลยหากินไม่ได้นะ คืออาร์เตต้าเนี่ยต้องการ คือโอเคใคร คือผมได้ดูอันนี้คือการตีความของผมเองนะ คนอื่นจะตีความยังไงไม่รู้นะ แต่สิ่งที่ผมเห็นน่ะอย่างที่บอก มันคืออาร์เตต้ามาเพื่อต้องการแค่เนี้ย ต้องการแค่ผลการแข่งขัน แต่ผมรู้สึกไม่โอเคกับสไตล์นี้เท่าไหร่ อย่างที่บอกว่า ถ้าคุณมาเล่นในแอนฟิลด์แล้วคุณจะมาอุด แล้วรอเอาผล การแข่งขันนะ ก็ไม่ต่างอะไรจากรอก็ยิงอ่ะ ไม่ต่างอะไรจากรอก็ยิง เพราะอย่างที่บอกว่า character ของลิเวอร์พูลเนี่ย คือ character ของแชมป์ คุณจะรอ เขาไปล่อคุณอย่างเดียว ถ้าคุณไม่คิดจะหาทางเล่นเขาบ้าง ไม่มีความอันตรายในพื้นที่สุดท้ายเลย มีแค่มาดูไอเก้คนเดียวที่ทำได้นะ ในเกมเนี่ยที่ผมมองนะ เยอเคเลสก็เล่นไม่ออก โดนประกบติดทุกจังหวะ แถม มันเน้นอย่างเงี้ย กลายเป็นคุณซื้อกองหน้าเบอร์9มา แต่คุณให้กองหน้าตัวเป้าคุณเล่นเป็น false nine อ่ะ มันคืออะไร คุณซื้อเยอเคเลสมาเป็นหน้าตัวเป้า แต่คุณไม่ได้ส่งบอลไปหาเขา คุณ เล่นแบบ ให้เขาถอยออก คือเขาต้องพยายามหาบอลเองอะนะ สไตล์เยอเคเลสเนี่ยคือกองหน้าตัวเป้าก็จะเป็นแบบนี้แหละ เมื่อบอลไม่ถึงก็ต้องมาล้วงบอล แต่แท็กติกอาร์เตต้าทำมาแบบเนี้ย ก็ต้องมาช่วยเกมรับอีก แล้วถามแล้วจังหวะโต้จังหวะบุกก็ไม่มี เพราะอะไร เพราะมันกลายเป็นเอาซื้อเบอร์9มาเป็น false nine ซื้อมาเพื่อ ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่ามั่นใจนักเตะที่เพิ่งซื้อมา มั่นใจมากๆ ให้ความเชื่อใจอย่างนู้นอย่างนี้ วิธีการเล่นมันต่างจากสิ่งที่อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ ครึ่งหลังมา ลิเวอร์พูลปรับแท็กติก เริ่มมี ลูกยาว เริ่มมีลูก วิ่ง สอดกัน เริ่มมีแบบ จังหวะ เร่งขึ้นมาเพื่อต้องการประตู มีจังหวะใช้ความสามารถพิเศษของแต่ละคนเนี่ยเลี้ยงกินตัวเจาะเข้าทำ พยายามมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามบีบพื้นที่ คือต่างคนต่างบีบพื้นที่อ่ะ เพื่อเอาบอลมาครองให้ได้ แล้วลิเวอร์พูลก็ ค่อนข้างทำได้ดี ส่วนอาร์เซนอลก็คือเล่นเหมือนเดิมอย่างเงี้ย เล่นแบบนี้มันเหมือนเล่นรอโดนอ่ะ ถามว่า เฮ้ยก็ เล่นแอนฟิลด์อ่ะ เล่นในแอนฟิลด์จะไปบวกทำไมบวกก็โดนดิ ไปเปิดเกมรุกได้ไงเล่นในแอนฟิลด์อย่างนู้นอย่างนี้ นั่นคือความคิดของทีมเล็ก ถ้าคุณคิดจะเป็นแชมป์นะ แล้วคุณมาเล่นแท็กติกแบบนี้กับลิเวอร์พูล มันไม่ได้แสดง character ของความอยากเป็นแชมป์เลย แต่นี่คือแม้แต่จังหวะสวนคุณยังไม่ทำเลย น้อยมากจังหวะสวนกลับ ที่เห็นว่ามันมีประสิทธิภาพมาน้อยมาก บอกตามตรงว่า ดูมา ชั่วโมงกว่าๆอยากจะปิดไฟนอนแล้วเกิน ยิ่งมาเจอมาร์ติเนลลี่เนี่ยยิ่งถอยลงคลองเลย คือถ้าคุณคิดว่าคุณยังเชื่อใจนักเตะคนนี้อยู่ คุณควรให้โอกาสเขาอยู่ ในขณะที่คุณ ซื้อนักเตะใหม่มาแล้วคุณบอกเชื่อใจนักเตะใหม่ ซึ่งนักเตะใหม่ก็ทำได้ดี แต่มาเปลี่ยนตอนนาทีที่70ทั้งนั้นที่เกมเห็นอยู่มันตื้อแล้วมันเพื่อ <laughs> ทำเพื่ออะไร คือเมริโน่เนี่ยไม่ใช่เล่นไม่ดี แต่เมริโน่เนี่ย มันไม่ตอบโจทย์ถ้าคุณคิดจะ ต้องการประตูนะ แต่นี่คุณผมมองว่าอาร์เตต้าเนี่ยเล่น ค่อนข้างให้นักเตะฝืนธรรมชาติตัวเองอ่ะ มาดูเอเก้เนี่ย เลี้ยงได้ จี้ได้ ไอ้มาร์ติเนลลี่นี่มันก็พอทำได้แหละ แต่แค่มันเลี้ยงไม่เหมือนมาดูมันเลี้ยงแล้วมันรู้สึกไร้ประโยชน์แค่นั้นเอง ก็ควรเปลี่ยนไหม เล่นมาตั้งครึ่งหนึ่งแล้วทำอะไรไม่ได้นะควรเปลี่ยนไหม ดูลิเวอร์พูลเนี่ยเขาปรับแท็กติกเขาอะไรแบบ รู้เลยเขาเอา ยังไงเขาก็เอา เขาเอาแน่ๆอย่างเงี้ย แต่คุณยังเอาไอ้มาร์ติเนลลี่ยังอยู่ในสนามอย่างเงี้ยอยู่ตั้ง70นาทีอยู่เพื่ออะไร เอเซ่ลงมาเห็นไหมวูบวาบแต่เวลาของเอเซ่มีแค่นั้นอ่ะมีแค่20นาทีอ่ะ เวลาในสนามของเอเซ่มีแค่20นาทีถามว่าเอเซ่ไปทำอะไรได้ ทั้งเกมมันดูสูสีอะแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่อาร์เซนอลไม่มีแบบลิเวอร์พูลคือความคิดของการจะเอาชนะ คือถ้าคุณอยากเป็นแชมป์อ่ะเข้าใจได้ตัวเจ็บแต่ซื้อมาแล้วนะแล้วทำไมไม่ลง เล่นในบ้านลิเวอร์พูลแต่ไปบวกใส่เขา ก็กลัวอีก คือจริงๆผมไม่โทษนักเตะนะเพราะว่านักเตะมันเล่นฝืนธรรมชาติตัวเองนัดเนี่ยสังเกตดีๆเลย ไลท์ไม่ค่อยเติมเท่าไหร่ ซูเวนดี้ทำหน้าที่ได้ดี เกมรับทำหน้าที่ได้ดี ลูกที่เสียถามว่า ก็อย่างที่บอกกลางเขาเร่งลิเวอร์พูลเริ่ม มีตัวสอดเข้ามาโซบัสไลน์เริ่มหุบเข้ามา เริ่มมีผู้เล่น มากขึ้นในแดนกลางแล้วมาบี้กลางอาร์เซนอล และเป็นจังหวะที่อ่ะ มันก็ต้องตัดฟาวล์ ซูเวนดี้ทำหน้าที่ได้ดีไม่ได้ผิดอะไร แต่อย่างที่บอกก็เขายิงได้ดีเขามีจังหวะยิงมีจังหวะทำได้ทำอย่างเงี้ย ถามว่าอาร์เซนอลได้ฟรีคิกไหมได้ไงแต่มันห่าง ได้เตะมุมไหมได้ไงแต่เขาปิดได้ พื้นที่อันตราย เข้าไปไหมเข้า สุดท้ายเอาแต่เตะมุมอย่างเงี้ยมองภาพออกไหมครับอีกทีมนึงเน้นชนะอีกทีมนึงเน้นไม่เสีย นั่นแหละความต่างของอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเอาแชมป์ไหม ถ้าเอาแชมป์แล้วมาเล่นแบบทีมเล็กอ่ะ อย่าไปเล่นเลยใช้คำว่าไม่ work เลยอ่ะประเด็นผู้ตัดสินมันก็มีท้ายเกมที่โซบัสไลน์บอลไปโดนแขนจังหวะแบบนั้นมันมองได้หลายมุมสำหรับผมอะนะ ก็ไม่ซีเรียสอะไรนะมันเป็นจังหวะแบบ ไม่ใช่ยิงมาแล้วเอามือปัดอ่ะ มันจังหวะแบบบอลมันกระดอนโดนอย่างเงี้ย ถามว่าแขนกลางคนกระโดดก็ต้องกางแขนทรงตัวมันก็ไม่แปลกหรอก แต่ถ้ามันกระโดดแล้วมันเอามือไปปัดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้อันนี้ก็อย่างที่บอกก็ต้องทำใจกับผู้ตัดสิน ส่วนจังหวะนี้ผมไม่ติดใจนะอย่างนี้ ไม่ติดใจเลย ไม่แฮนด์ก็คือไม่แฮนด์แค่นั้นแหละ เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนก็หวังว่าทีมจะดีขึ้น กับฟอร์มการเล่นมองในแง่ดี อย่างน้อยก็ สูสีในแอนฟิลด์รักษามาตรฐานความสูสีอยู่ แต่แค่พลาด อย่างที่บอกรักษามาตรฐานความสูสีอยู่ ถือว่าทำได้ดีสู้กับลิเวอร์พูลได้ดี แต่ก็นะ ผลการแข่งขันมันตัดสินกันที่ประตู และเขาใช้โอกาสนี้ได้ โซเบอร์ไลน์ยิงดีมาก ชื่นชมลิเวอร์พูลครับนัดนี้ส่วนอาร์เซนอลต้องปรับปรุงนะ ซื้อมาเยอะเลย มีหน้าเป้าแล้วแต่ยังเล่นเหมือน false nine อ่ะให้เวลาปรับจูนไปเป็นนัดที่3มองในแง่ดีแล้วกัน แพ้เร็วเห็นข้อบกพร่องเร็ว ปรับปรุงได้เร็ว หวังว่านัดหน้าจะดีขึ้น พักเบรกไปยาวๆกับทีมชาติไปเจอกันอีกที ก็เกือบๆกลางเดือนกันยานะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ ถ้าใครชอบอกชอบใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ